เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับเรื่องราวของภาพลวงตาของศิลปินเบื้องหลังผลงานชิ้นเอกที่โลกไม่เคยรู้ ที่ผมนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าทุกคนคงได้เห็นแล้วนะครับ ว่าศิลปะไม่ใช่แค่สิ่งสวยงามที่จับต้องได้ แต่เป็นไปที่ศิลปินใช้ในการสื่อสารความจริงอันลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกประสบการณ์ หรือแม้แต่ข้อความทางสังคม ที่พวกเขาต้องการ หรือจะบอกเราสิ่งที่เราเห็นอาจเป็นเพียงภาพที่ชวนให้เราสงสัยใคร่รู้และตั้งคำถาม แต่ภายใต้ภาพนั้นคือความจริงที่ศิลปินต้องการให้เราได้ค้นพบ และนำไปตีความในแบบฉบับของตัวเอง มันคือการเดินทางที่เราต้องมีส่วนร่วม และตีความสิ่งที่เราเห็นให้เกิดความหมาย และนี่แหละครับ คือความมหัศจรรย์ของศิลปะที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และยังคงท้าทายการรับรู้ของเราอยู่เสมอ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe ช่อง Artist His the World ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวเบื้องหลังของเหล่าศิลปินระดับโลก ที่น่าสนใจอีกมากมาย และถ้าใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพลวงตาในศิลปะ หรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของศิลปินคนไหนเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ เลย Artist His the World ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ คืนนั้นคุณนัทนั่งอยู่บนโซฟา ตัวหนังสือในหนังสือเล่มนั้น บอกเล่าเรื่องราวของพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคน พลังงานที่เรียกว่าจักระ และแนวคิดของการตระหนักรู้ในตนเอง เป็นกุญแจสำคัญ เขาอ่านมันอย่างตั้งใจ ทุกตัว